ในทุกวินาทีที่ดินกำลังเสื่อมโทรม บนโลกใบนี้ผู้คนกว่าหมื่นล้านชีวิตล้วนต้องพึ่งพาที่ดินเพื่อการดำรงชีวิตในทุกๆวัน แต่รู้หรือไม่ทุกๆวินาทีหรือแม้แค่กระพริบตาเพียงหนึ่งครั้ง มีที่ดินขนาดเทียบเท่าสนามฟุตบอลถึงสี่สนามกำลังเสื่อมโทรมลง อัตราการเสื่อมโทรมของที่ดินที่รวดเร็วและรุนแรงขนาดนี้ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติ เมื่อที่ดินเริ่มเสื่อมโทรม ย่อมส่งผลต่อความหลากหลายทางชีวภาพและการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศของโลก กระทบวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของผู้คน วันนี้กว่าร้อยละสี่สิบของพื้นที่บนโลกกำลังเผชิญความเสื่อมโทรมของที่ดิน และมีแนวโน้มจะทวีความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ ผลลัพธ์จากการฟื้นฟูที่ดิน เพียงแค่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของที่ดินได้รับการฟื้นฟูอย่างเหมาะสม ก็สามารถช่วยเพิ่มความหลากหลายทางชีวภาพ อีกทั้งยังช่วยเพิ่มความมั่นคงทางอาหาร สร้างอาชีพและรายได้ช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจโลก ความร่วมมือระดับโลกในการฟื้นฟูที่ดิน ประชาคมโลกได้ตระหนักถึงผลกระทบที่เกิดจากความเสื่อมโทรมของที่ดินและภัยแล้ง ด้วยความพยายามในการแก้ไขปัญหา จึงเกิดความร่วมมือครั้งสำคัญของโลก นั่นคือ อนุสัญญาสหประชาชาติว่าด้วยการต่อต้านการแปรสภาพเป็นทะเลทราย หรือ UNCCD ณ กรุงริโอเดจาเนโร ประเทศบราซิล นี่คือจุดเริ่มต้นของความร่วมมือระดับโลก เพื่อหยุดยั้งความเสื่อมโทรมของที่ดิน และฟื้นคืนชีวิตให้กับโลก ประเทศไทยกับภารกิจฟื้นฟูที่ดิน ในขณะนี้ประเทศไทยกำลังเผชิญกับปัญหาที่ดินเสื่อมโทรมมากถึง หกสิบเจ็ด ล้านไร่ เพื่อร่วมขับเคลื่อนตามพันธกรณีระดับโลก จึงได้นำแนวคิดความสมดุลของการจัดการทรัพยากรที่ดิน หรือ แอล ดี เอ็น มาใช้เป็นแนวทางในการบริหารจัดการพื้นที่ ประกอบกับการสร้างความตระหนักให้กับเกษตรกร หมอดินอาสา และชุมชนท้องถิ่น เพื่อลดความเสื่อมโทรมของที่ดิน และฟื้นฟูผืนดินในแต่ละพื้นที่ ให้กลับมาอุดมสมบูรณ์อีกครั้ง กรมพัฒนาที่ดินในฐานะหน่วยงานผู้ประสานงานหลักของอนุสัญญา จึงได้จัดงานวันทะเลทรายและภัยแล้งโลก ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ภายใต้หัวข้อ ฟื้นฟูผืนดิน เปิดโอกาส สร้างอาชีพ เพื่อการสร้างโอกาสให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจ สังคม และสิ่งแวดล้อม สนับสนุนการดูแลรักษาที่ดินอย่างยั่งยืน ต่อต้านการแปรสภาพเป็นทะเลทราย เสริมสร้างและพัฒนาการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วนต่อไป